ทั้ง ทุกคนเลยค่ะอยาก อยากให้มีการ
ได้ครับได้ครับครับก็ สวัสดีพี่น้องนะครับกราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับนะก็วันนี้ในเรื่องของเอ่อของชาวเลเรานะครับนะซึ่งเราเนี่ยเป็นเป็นคนแรกที่มาอยู่ที่เกาะนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสิทธิ ในเกาะแห่งนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จากการที่ผมกับท่านรองปลัดนะครับลงไปสะสางแก้ไขปัญหากับพี่น้องนะครับ นะวันนี้เนี่ยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่ พอดีเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับนะในคำสั่งที่ผมรับผิดชอบเนี่ยก็ผมหมดหน้าที่นะแต่ว่าวันนี้กำลัง รอท่านนายกพิจารณานะครับนะถ้าท่านนายกมอบหมายผมได้ทำต่อนะครับผมก็จะขับเคลื่อนให้เสร็จนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยนะฮะท่านจะเห็นนะครับว่า ในการทำงานของผมเนี่ยนะครับผมทำงานแบบเชิงรุกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะเห็นว่าในโอ้โหเก้าปีสิบปีสิบกว่าปีต่างๆเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าเลยนะฮะแต่จากการที่เราลงไปเป็นคณะ ไม่ใหญ่เนี่ยนะครับความจริงแล้วการตั้งคณะทำงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องตั้งใหญ่นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องทำให้สำเร็จนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะท่านจะเห็นได้ว่าเราใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีเองนะครับมันมีความก้าวหน้าไปมากนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย ผมได้มีการดำเนินคดีเจ้าของโรงแรมนายทุนต่างๆที่มีการลุกล้ำนะครับไปหลายส่วนส่วนในส่วนของชาวเลนะครับนะที่รับผลกระทบเดี๋ยวผมจะเอาคดีไปไปดูทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายนะครับนะเดี๋ยวเราจะเอาคดีไปไล่ทั้งหมดนะครับน้องไม่ต้องห่วงนะครับนะอันนี้ผมเข้าใจปัญหาดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเกาะหลีเป๊ะนะครับนะถ้าหากว่าผมได้มาทำหน้าที่ต่อก็จะ ทำให้เสร็จนะตอนนี้มันเหลืออะไรครับเหลือนิดเดียวเองนะครับเหลือการเพิกถอนตามมาตราหกสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ใกล้จะแล้วนะตอนนี้ใกล้ที่จะเพิกถอนแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะข้อมูลเนี่ยเราเอาไปทั้งหมดแล้วถูกต้องหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นแผนที่ไม่ใช่แผนที่รับรองเฉพาะ นักวิทยาศาสตร์นะครับแผนที่รับรองจากกรมแผนที่ทหาร นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวขอให้ท่านใจเย็นส่วนเรื่องคดีต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปไล่เคลียร์ให้หมดนะครับนะขอให้ท่านใจเย็นนะครับนะครับผม โจนี่นะพี่โจ
ประเด็นเรื่องหลีเป๊ะเนี่ยนะครับ อย่างที่ท่านรองโจ๊กท่านได้นำเรียนพี่น้องไปแล้วนะครับ ว่าใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเหลืออีกนิดหนึ่งแต่บังเอิญ ของรัฐบาลพอดีคำสั่งเลยทำหน้าต่อไป หน้าหน้าที่ ของท่านนายกท่านเดิมนะครับสำนักงานปลัดกำลังเสนอท่านนายก ท่านใหม่นะครับ ว่าจะมอบหมายให้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ดำเนินการต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ก็เป็นดุลพินิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ก็เอาใจพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ เพราะว่าพี่น้องอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นก็ควรจะได้สิทธินั้นนะครับ แล้วก็มีหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ ส่วนการเพิกถอนอะไรต่างก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับ ซึ่งทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นจะขออนุญาตชี้แจงพี่น้องเท่านี้ก่อนครับ
ครับ ในนามขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมพีมูฟนะครับ เรานะครับเราอยากให้ท่านบิ๊กโจ๊กได้สานต่อในของหลีเป๊ะตามด้วยบางกลอยใช่ไม่ใช่ เราพอไหมครับ แล้วแล้ว เรียกร้องไปที่นายกรัฐมนตรีด้วยว่าให้ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝ่ายความมั่นคงและก็ดูแลพี่น้องดูแลมอบด้วยได้สานต่อคดีที่ท่านทำอยู่และคดีอื่นๆก็ตามที่ติดเรื่องอิทธิพลต่างๆเราก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับท่านบิ๊กโจ๊กใช่ไหมครับ ครับเรารู้สึกมีความยินดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่ท่านลงมาแล้วก็ท่านเป็นคนตรงไปมาแล้วจริงๆแล้วผมไม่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 เคยเจอตัวท่านแบบเป็นๆนะดูแต่ในทีวีถึงแม้จะเป็นคนบ้านเดียวกันแต่ว่าไม่เคยเจอไม่เคยคุยกันแล้วก็เพิ่งให้เบอร์โทรกันเมื่อกี้นะครับก็ติดตามผลงานผมผมอยากเห็นผลงานของท่านต่อไป ลอง เองแล้วว่า ได้ ดำเนิน ในเรื่องคดีต่อไปโดยเฉพาะหลีเป๊ะ และอื่นๆในทุก ที่ อีสานของอีสาน ผ่านมาได้ครับว่า ปุ๊บนะครับถ้าแก้ปัญหาดี ดีๆเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมครับขอบคุณนะผมจะให้ท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพราะเราพร้อมสนับสนุนในนามกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมยุติธรรมเพราะเราไม่ชอบความไม่ยุติธรรมแล้วเพราะนั้นท่านคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรมนะครับเชิญท่านยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้พี่น้องได้สบายใจและมีความสุขนอนหลับฝันดีกันนะครับ
ครับครับก็ขอบคุณมากนะครับนะฮะก็ เอ่อก็ขอบคุณนะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อความจริงแล้วการเข้ามาทำงานต่างๆเนี่ยนะครับนะมาสาสางมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นงานที่ที่เหนื่อยนะครับแต่ผมเนี่ยผมพร้อมนะผมพร้อมที่จะเหนื่อยผมพร้อมที่จะทำให้นะผมพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหลีเป๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีต่างๆที่ที่ท่านรองปลัดกำลังจะเสนอเพื่อจะให้ผมเข้าไปสะสางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราเห็น ประชาชนหนึ่ง สอง สามคนเนี่ยเขาคลายความเดือดร้อนเนี่ยเราก็หายเหนื่อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของผมนะครับนะอีกอย่างมันก็เป็นเป็นหน้าที่เราอยู่แล้วที่ต้องดูแลประชาชนนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากนะครับว่า ในทุกความหวังที่ท่านตั้งความหวังไว้นะครับนะความเดือดร้อนของท่าน ในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับนะวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะนำเข้าครม.แล้วนะครับส่วนในเรื่องคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นบางกลอยหรือว่าเรื่องหลีเป๊ะนะครับเดี๋ยวส่วนนี้ดูนะถ้าหาว่าผมรับหน้าที่เมื่อไหร่นะผมก็เดินเมื่อนั้นนะครับนะแล้วก็จะแก้ไขปัญหาความร้อนพี่น้องประชาชนให้หมดสิ้นนะครับนะอย่างน้อยนะก็ต้องบรรเทาเบาบางลงนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ